ครับวันนี้ก็มาวิ่งที่เมืองครับของพิกุลทองดั้มซิ่งกับชัยรุ่งเรืองครับ วิ่งงานเหมาของ ชัยรุ่งเรืองนะครับที่ค่ายทหาร จังหวัดบุรีรัมย์ครับ เพิ่งจะมาวิ่งวันนี้ครับ นี่ก็มาได้2เที่ยวครับ มาช่วงบ่ายนะครับของพิกุลทองดั้มซิ่งครับ งานเหมาก็จะใส่ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็วิ่งใกล้ๆนะครับมาจอดรอคิวกันนะครับของ รถช่างเอกเจริญยนต์แล้วก็รถเสียวางนะครับซีรี5 พิกุลทองดั้มซิ่งนะครับ อันนี้คือบุ๋มบิ๋มดินด่วนครับ ถ่ายย้อนแสงมืดไปไหนครับ มาลงงานเหมาที่ค่ายทหาร ค่ายวีรวัฒน์โยธินจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ก็เพิ่งจะมาลงวันแรกนะครับเพิ่งจะได้50กว่าเที่ยวนะครับ กำลังจะต่อคิวกันนะครับ งานเหมาต้องอัดเยอะหน่อยนะครับไม่งั้นขาดทุนครับ ระยะทางวิ่งก็ประมาณ กิโลครึ่งนะครับอยู่ประมาณกิโลครึ่งครับ แต่วิ่งยากหน่อยนะครับเพราะถนน ใกล้สถานพินิจถนนแคบนะครับ สวนกันไม่ได้นะครับต้องจอดรอนะ ครับก็จบคลิปเพียงนี้นะครับติดตามคลิปต่อไปของพิกุลทองดั้มซิ่งนะครับขอบคุณครับ